เกาะล้านนะคะก็ถือว่าเป็นทะเลสวยๆใกล้กรุงนะคะ ที่ไปกี่ครั้งน้ำทะเลก็ยังใสไม่เปลี่ยนค่ะ แถมไปมาล่าสุดนะน้ำยังใสกว่าเดิมอีกค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติน้อยนะคะทำให้เราเห็นชายหาดที่โล่งขึ้นแล้วก็มองเห็นน้ำทะเลแบบใสๆได้ชัดขึ้นค่ะ ไปค่ะ 3 วัน 2 คืนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตเกาะล้านกันอีกสักรอบนะคะ ว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนค่ะ เริ่มต้นกันที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายค่ะ ท่าเรือที่จะไปเกาะล้านนะคะ ก็ครั้งนี้ก็นั่งเป็นเรือสปีดโบ๊ทค่ะ ค่าบริการคนละ 150 บาทนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีก็มาถึงท่าหน้าบ้านค่ะ มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ รถจากรีสอร์ทก็มารับค่ะ วันแรกนะคะ เราพักที่ไนอารีสอร์ทค่ะ ที่พักตั้งอยู่ริมทะเลค่ะ ตกแต่งสวยในสไตล์ tropical นะคะ ก็อยู่ติดริมหาดที่เรียกได้ว่าเกือบจะเป็นหาดส่วนตัวเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือน้ำทะเลที่อยู่หน้าหาดที่พักค่ะ น้ำทะเลนิ่งมากนะ แทบจะไม่มีคลื่นเลยค่ะ แล้วก็น้ำก็ใสมากๆอะค่ะ มองเห็นทรายที่อยู่ข้างล่างเลยล่ะค่ะ ส่วนห้องพักนะคะก็จะอยู่ชั้น 2 ค่ะ เป็นห้อง Cozy Room นะคะ ก็ตกแต่งน่ารัก cozy สมชื่อห้องเลยค่ะ มีอ่างอาบน้ำตรงระเบียงด้วยนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวทะเลได้แบบสวยงามมากๆค่ะ และนี่ก็คือวิวของทะเลที่มองเห็นได้จากห้องพักนะคะ ยิ่งมองจากข้างบนนะ เราก็จะเห็นความสวยใสของน้ำทะเลที่ไล่ระดับสีได้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็มองเห็นโขดหินที่อยู่ข้างล่างที่แบบตัดกับสีน้ำทะเล คือเป็นวิวที่มองแล้วแบบสวยสวยจริงๆค่ะ ติดกับที่พักก็คือ Indigo Cafe ค่ะ สามารถเดินไปนั่งเล่นสั่งอาหารเครื่องดื่มถ่ายรูปได้นะคะ ที่นี่ก็มีมุมสวยๆหลายมุมเลยล่ะค่ะ ไปเที่ยวหาดตายายกันต่อค่ะ ก็ตั้งอยู่ใกล้กับที่พักเลยนะคะ มีรถของรีสอร์ทคอยรับส่งที่หาดตายายฟรีค่ะ หาดตายายนะคะ ไม่มีร้านค้าแล้วก็ร้านอาหารค่ะ ก็จะมีแค่ร้านอาหารของโรงแรมที่อยู่บนหาดนะคะ ก็ทำให้หาดนี้ไม่วุ่นวายค่ะ และที่สำคัญน้ำทะเลก็ใสมากๆเลยนะคะ เป็นสีฟ้าเขียวสวยมากค่ะ ตอนเย็นนะคะ ก็มานั่งชมวิวริมระเบียงที่พักวนไปค่ะ ชิลมากเลยนะคะ บรรยากาศตอนกลางคืนก็ไม่เบานะคะ เห็นแสงสีของตึกฝั่งพัทยา แล้วก็มองเห็นพระจันทร์ได้แบบชัดเจนมากค่ะ ตอนเช้านะคะ ก็ตื่นมาชมพระอาทิตย์ได้จากหน้าห้องพักเลยล่ะค่ะ อาหารเช้านะคะ ก็มาเสิร์ฟถึงห้องค่ะ อลังการมากๆ แล้วก็รสชาติอร่อยด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายของการมาพักผ่อนที่เกาะล้านนะคะ ห้องพักของในอารีสอร์ทก็สวยแล้วก็วิวดีมากๆค่ะ มาต่อกันที่หาดตาแหวนนะคะ ซึ่งคืนที่2เราก็จะพักกันที่หาดนี้ค่ะ เราพักที่ตาแหวนบีชนะคะ เป็นที่พักติดหาดเลยค่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงทะเลนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารภายในที่พักด้วยนะคะ ห้องพักนะคะ อยู่ในอาคารสีฟ้าขาว ก็แบ่งเป็นห้องเล็กๆนะคะ ส่วนภายในห้องพักก็กว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย ราคาไม่แพงนะคะ แค่ 2,000 ต้นๆเท่านั้นค่ะ ออกจากที่พักปุ๊บนะคะ ก็เดินออกไปเที่ยวที่หาดตาแหวนกันได้เลยค่ะ หาดตาแหวนนะคะ ก็เป็นหาดยอดนิยมของเกาะล้านค่ะ น้ำทะเลสีฟ้าใส แล้วก็มีชายหาดสีขาวกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารหลายร้านเลยนะคะ ตั้งอยู่เรียงรายริมชายหาดค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำทั้งบานาน่าโบ๊ท เจ็ตสกี แล้วก็ร้านเช่าห่วงยางค่ะ มาถึงร้านนี้นะคะแมบีชบาร์ค่ะ ก็เป็นร้านเด่นบนหาดตาแหวนก็ต้องยกให้ร้านนี้เลยนะคะ ร้านก็มีเตียงผ้าใบแล้วก็เบาะนั่งสีส้มที่แบบเด่นมากนะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายภาพตกแต่งแบบ on the beach น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ หาดตาแหวนนะคะก็ยังมีจุดชมวิวที่ตั้งอยู่ริมถนนก่อนถึงชายหาดค่ะที่เราสามารถมองเห็นโค้งหาดทอดยาวแล้วก็น้ำทะเลสีฟ้าไล่ระดับนะคะรวมทั้งกิจกรรมต่างๆที่อยู่บนชายหาดตาแหวนค่ะ จากจุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะมาอีกนิดเดียวก็คือจุดชมวิวหลวงปู่ทวดค่ะ วิวก็จะคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าจุดชมวิวตรงนี้ก็จะเห็นในมุมที่สูงกว่าค่ะ ช่วงเย็นถึงค่ำนะคะก็เป็นอีกเวลาหนึ่งที่หาดตาแหวนจะแบบบรรยากาศเริ่มคึกคักนะคะ ร้านอาหารก็เริ่มนำร่มชายหาดออกค่ะก็เหลือไว้แค่เบาะนั่งรับลมทะเลนะคะได้นั่งจิบเครื่องดื่มพร้อมกับฟังดนตรีสดไปด้วยนะคะแบบชิลมากๆเลยล่ะค่ะ ตรงหาดตาแหวนนะคะก็จะมีทางเดินเลียบหาดนะคะไปยังหาดทองหลางค่ะก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่น้ำทะเลใสแล้วก็บรรยากาศไม่วุ่นวายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เดินไปที่ท่าเรือหาดตาแหวนค่ะก็สามารถเดินลัดเลาะผ่านสะพานปูนนะคะเพื่อไปยังอีกหาดหนึ่งค่ะที่อยู่ใกล้กันก็คือหาดสังวาลค่ะ ความโดดเด่นของหาดสังวาลก็คือสะพานไม้สีขาวริมทะเลอันนี้ค่ะเราสามารถที่จะเดินชมวิวแล้วก็แวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆบนสะพานได้เลยนะคะ น้ำทะเลตรงริมสะพานนี่คือมีความใสมากใสจนเห็นโขดหินอะเห็นแล้วคืออึ้งอะไม่คิดว่าน้ำทะเลหาดสังวาลจะแบบใสขนาดนี้อะค่ะ เดินไปสู่สะพานนะคะก็จะเจอกับไอทะเลค่ะซึ่งเป็นคาเฟแล้วก็ร้านอาหารเพียงแห่งเดียวที่ตั้งอยู่ริมหาดสังวาลค่ะ ร้านก็ตกแต่งน่ารักมากเลยนะคะมีความเป็นแบบ on the beach นะคะแล้วก็มี ที่นั่งเป็นระเบียงตะข่ายนะคะที่อยู่บนที่สูงมองเห็นวิวทะเลของหาดสังวาลที่บอกเลยว่าสวยอีกแล้วนะคะน้ำทะเลสีฟ้าไล่ระดับสีเห็นแล้วแบบนึกว่ามาเที่ยวทะเลใต้อะมีความคล้ายจริงๆอะค่ะ มาเที่ยวเกาะล้านครั้งนี้นะ ก็รู้สึกว่าทะเลสวยกว่าเดิมเยอะมากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายหาดที่ไม่ได้แวะไปนะ เราก็แวะกันพอประมาณนะ เพราะว่ายังไงเกาะล้านก็อยู่ใกล้กรุงเทพแค่นี้เองค่ะ มาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ